สวัสดีค่ะเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Blade and Soul กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับพี่พิวเคโอเคค่ะ
ไม่อยู่
อ้าวนี่ใครอ่ะ
น้องคี
อ้าวน้องคิดมาได้ไงอ่ะ
แพ้เพื่อชอยชอยไปแล้ว
อ๋อ โอเคสวัสดีค่ะพี่พี
อ้าว น้องคีไปโรงเรียนได้แล้วปะ
<laughs> น้องคีแอบมาเหรอ
ใช่
เย้ เธอเห็นอะไรเราแตกต่างไปจากตัวเราปะ
อืมไหนดูสิ
ลองดูเลย อะไรอะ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 
รู้สึกว่าไม่ได้เข้ามาเล่นนาน
ใจ
เอ้ยชุดอะไรอ่ะชุดใหม่เหรอ
อะไรอะอะไรอะแน่นอนชุดนี้นะคะ ชื่อชุดว่าชุดเสียงเพรียกแห่งวิญญาณ
ปะโหล
สวยปะสวยปะ
เอ้ยเอามาจากไหนเนี่ย
สวยปะสวยปะชุดนี้เหรอเราไปเปทูมา
เจ๋งเจ๋ง โอ้ยอยากได้มั่งเลยอ่ะเดี๋ยวนะทูมันนี่ซื้อที่ไหนนะเซเว่นปะ
ทูมันนี้ก็เซเว่นไง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเซเว่นแล้วเราไม่แคร์แล้วนะบ๊ายบาย
เอ้ยไม่ต้องอย่าพึ่ง
คุยแป๊บ ไหนวะเซเว่นเซเว่นอีเลเว่น
ไม่ นั่นไงเซเว่น <laughs> ใช่เซเว่นไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ ยังไม่ต้องรีบหรอก เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยได้อีกนาน ได้จนถึงวันที่เก้าสิงหาแน่
โอ้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่เก้าสิงหา เดี๋ยวเธอค่อยไปซื้อก็ได้
โอ้ ต้องเปย์แล้วต้องเปย์แล้ว
ใช่ ต้องเปย์แล้วแหละ ชุดเนี้ยเขาเปย์ไปหนึ่งพันทรูอ่ะ <laughs>
โอ้โห
มันจะมีชุดที่สวยกว่านี้นะ เธอลองไปดูในเว็บนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้ลิงก์ไป
ได้ได้ได้
ฮ่า อยากได้ชุดสวยๆใส่ในเกม Blade and Soul บ้างอะ เห็นคนอื่นเขาใส่กันนะสวยมากๆเลยอะ จะมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างไหมเนี่ย เอ๊ะ Pay with True Money โปรโมชั่นเติมเงินเข้าเกมรับชุดแฟชั่นฟรี อะไรอะ เข้าไปดูแป๊บนึงนะ โปรโมชั่นดีๆจาก True Money มาแล้ว นั่นก็คือโปรโมชั่นเปย์ผ่าน True ตูหูรับของฟรี วิธีการง่ายๆเพียงแค่เหล่าผู้ฝึกยุทธทำการเติมเงินเชลเข้าสู่ระบบด้วยบัตร True Money ครบตามราคาที่กำหนด ก็รับไปเลยไอเทมใช้งานในเกม ชุดแฟชั่น costume หายาก และชุดแฟชั่น costume ถาวร เอาไปใส่อวดเพื่อนๆให้สนั่นกันทั้งยุทธภพ โอ้โห จริงเหรอเนี่ย ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันพฤหัสที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคมเลยเหรอ หู ต้องเติมซะแล้วค่ะ เงื่อนไขและกติกาเข้าร่วมกิจกรรม รางวัลของกิจกรรม เติมเงินครบ หนึ่งร้อย บาทรับไปเลยยาโชคชะตา ฟื้นพลังชีวิต หนึ่งหมื่น จำนวน สิบ ชิ้น หูเยอะมากๆเลยเนี่ย เติมเงินครบ ห้าร้อย บาทรับไปเลยซุปโอสถ เพิ่มค่าประสบการณ์จาก monster หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน สิบ ชิ้น หู ไอเทมดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เติมเงินครบ หนึ่งพัน บาท รับไปเลยชุดเสียงเพรียกแห่งวิญญาณ เฮ้ย ชุดดีนะเนี่ย ระยะเวลาร่วม สามสิบห้า วันนะคะ ได้รับชุดละ เจ็ด วันจำนวน ห้า ชุด หู สุดยอดไปเลยนะคะ เติมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับไปเลยชุดคำสัตย์นะคะ ระยะเวลารวม เจ็ดสิบ วันนะคะ ได้รับชุดละ เจ็ด วันจำนวน สิบ ชุดเลยอะ โอ้โห เติมเงินครบ สองพัน บาท รับไปเลยชุดวิหกเพลิง ชุดนี้ถาวรนะคะ จำนวน หนึ่ง ชุด โอ้โห สุดยอด สำหรับชุดประเภทวันผู้เล่นควรเปิดใช้งานทีละชุด เพราะหากเปิดใช้งานหลายชุดระยะเวลาจะนับถอยหลังพร้อมกัน อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ จังหวะนี้นะคะ พี่ขวัญต้องเปย์แล้วค่ะ โอ้โห ชุดสวยมากๆเลยอะ ดูชุดเสียงเพรียกแห่งวิญญาณสิคะ อื้อหือ สุดยอดค่ะ เซ็กซี่มากๆเลยเนาะ ชุดคำสัตย์ค่ะ โอ้โห สวยอะ โอ้ ชุดนี้สวยที่สุดเลยนะคะ ชุดวิหกเพลิงนะคะ อื้อหือ ชุดเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือเลือกไม่ถูกนะคะ ว่าจะเปย์ชุดไหนดีนะคะ แต่พี่ขวัญคิดว่าพี่ขวัญชอบชุดแรกมากที่สุดนะคะ แล้วก็มันถูกที่สุดด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะเปย์ชุดนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมเงินก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์การเติมเงินของการีน่านะคะ จะมีให้เติมหลากหลายเกมมากๆเลยนะคะ พี่ขวัญจะเติมเกม Blade and Soul นะคะ กดไปที่นี่เลยค่ะ กดเติมเชลเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่ True Money ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสบัตรเติมเงินได้เลย ชำระเงินเลยค่ะ ตอนนี้เติมเชลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องแลกเชลเป็น diamond ก่อนนะคะ แลกเชลเป็น diamond ขั้นต่ำอย่างน้อย หนึ่งหมื่น diamond เพื่อให้ระบบบันทึกเข้ากิจกรรมนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ขวัญจะไปแลกเชลเป็น diamond กันค่ะ กดไปเลย โอเคค่ะ พี่ขวัญจะแลกเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เชลอันนี้นะคะ นี่ค่ะ แลกเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณได้ทำการสั่งซื้อสำเร็จ โอเค หนึ่งแสน diamond นะคะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> กิจกรรมนี้นะคะ เฉพาะลูกค้าที่มีการเติมเงินผ่านบัตรเงินสด True Money ในช่วงระยะเวลากิจกรรมเท่านั้นนะคะ ระบบแลกไอเทมกิจกรรมจะ refresh ทุก สิบ นาทีนะคะ หากยอดเติมเงินนะคะ ยังไม่ขึ้นในระบบหรือแลกเชล หนึ่งหมื่น diamond แล้วก็ยังไม่สามารถรับของได้นะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ หลังจากแลกเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้าสู่ระบบเพื่อแลกรับของรางวัลกิจกรรมได้เลย โปรโมชั่นเปย์ผ่าน True ตูหูรับของฟรี มาหรือยังนะ โอเคค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ รายละเอียดการเติมเงินผ่าน True Money นะคะ ยอดเติม หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ รับของรางวัลได้แล้วนะคะ พี่ขวัญรับก่อนนะ นี่รับเลยค่ะ ยืนยันค่ะ โอเคค่ะ แลกของรางวัลสำเร็จนะคะ กรุณาตรวจสอบของรางวัลที่กล่องจดหมายภายในเกมนะคะ โอเค รับยาโชคชะตาด้วยดีกว่าค่ะ นี่แน่ ยืนยันไปเลยค่ะ รับนี่ด้วยนะคะ ซุปโอสถนะคะ รับไปเลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญนะคะ จะใส่ชุดนี้นะคะ ไปอวดพี่พีค่ะ ไปดูกันในเกมเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปทำ quest กันดีกว่า กุ๊กกู
เป็นอะไรเหรออยู่ไหนนำนำ
quest ของเรา quest ของเราเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะโอเค quest ของเราคือปัญหาในการดื่ม
อืม
เดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนของริมทะเลสาบแล้วก็หาเหล้านะเธอตามมานะ
อ่าอ่านำเลูย
อีหน ตามพี่มาทางนี้อีหนู
ทางไหนเอ่ย
ต้องข้ามน้ำอีกแล้วเหรอ นี่ไงนี่ไง
เธอไม่ยอมไปทำ quest ม่วงถ้าเธอทำ quest ม่วงเธอก็วิ่งได้หมดแล้วตรงเนี้ย
อ่ะจริงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำ quest ม่วงด้วย
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวทำ quest เหลืองก่อนนะ quest ม่วงก็อยู่ใกล้ๆนี่หว่า
เนี่ยแซงหมดแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วแป๊บนะก็ว่ายน้ำอยู่นะ ฮ่าฮ่าเนี่ยยังมีใครไม่เล่นเกม Blade and Soul บ้างอะโหลดมาเล่นเลยนะโหเกมเขาดีจริงเกมเก็บเวลใช่ไหม
เออภาพสวยภาพสวย
ใช่ชอบตรงที่ว่าภาพสวยแล้วก็ตัวละครน่ารักแต่งเติมได้ตามใจชอบเนอะ
นมใหญ่หรือเปล่า
ก็ก็ก็นิดนึงนะก็แบบเอาแบบปกติลองดูนมเราดิ
<laughs> เออไปทำเคสเถอะไปไม่ชวนดูนมมาเลยล่ะ
<laughs> อ้าวเพจมาอยู่ตรงนี้เขาเดินผิดทางน่ะอีอี
นี่อยู่ในบ้านนี่ไม่ใช่เหรอ
ใจใจใจ เราจัดการให้หน่อย ถ้ามันคนกาจัดการเจ้ากบขี้เมา
ได้เลยครับลูกพี่
กบขี้เมา
ไหนบอกว่าไม่ชอบไง
อุ้ย
ไหนบอกว่าให้เรา
กบขี้เมา
ให้ไม่ต้องให้เราฆ่าไงไหนบอกอยากฆ่าเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่วันนี้อยากให้เธอฆ่าให้หน่อย
โอ้ยพวกขี้เกียจ
กบขี้เมาไอ้กบขี้เมา
ไม่ต้องไปฆ่ามันไม่ต้องไปฆ่ามันเดี๋ยวเวลา
<laughs> โอ้มีความสนุกในการฆ่ามันถ้าดังนั้นเราไปฆ่าหาน้ำตาลเลยดีกว่า
ตรงเนี้ยหลบไม่ได้ละตรงเนี้ยยังไงก็เจอ
เอาผิดทางอะต้องไปทางนู้นนะเธอ
ทางนี้ไงทางเรานี่
นี่ตื่นมาอยู่ทางนี้อ่ะ
เอ้าทางนั้นมีอะไร
อ๋อไม่ใช่มันให้มาคุย ว้ายโดนยิงตูด
อ๋อ เดี๋ยวพี่ไปช่วยน้อง
โอ้ ขอบคุณค่ะสุดหล่อที่มาช่วยอ้าจะตายเร็วจะตายเร็วจะตายเร็ว
มันไม่ได้ช่วยเธอผู้ชายมันไล่ตีเธอไม่ใช่เหรอไปแก
กระอึกยาแป๊บงับ ไม่นะไม่นะคุยแป๊บ สวัสดีค่ะทำไมจะต้องทำแบบนี้ด้วยมันเป็นเรื่องปกติสำหรับเจ้าเหรออยู่ๆก็มาทำร้ายคนแปลกหน้าในถ้ำอ๋อเราไปฟันเขาเหรอเราไม่ได้ฟันเนื้อนะ
ฉันสู้กับเธอเธอเดี๋ยวก่อนทางแพ้
เราขอโทษค่ะ เราขอโทษค่ะ เราต้องไปพูดคุยกับผู้เฒ่า ไป
ท่าเต่า
ผู้เฒ่าคะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เขาดูมีความสุขนะ อ่าฮะ เจ้าหาเหล้าเจอนี่ อ๋อ เป็นเหล้าวินเทจซะด้วย มันช่างยาวนานเหลือเกินที่ข้าไม่ได้ดื่มมันกลับมาหาป๊าป๋ามามา <laughs>
가만히 맛있는 안주를 가만히 짜.
น่าจะชอบกินเหล้าแล้วเนี่ย อู้ level up แล้ว บทที่สิบห้า ยิ้มรับสภาพนะคะ พูดคุยกับผู้เฒ่ายำ ผู้เฒ่ายำอยู่ไหนคะ ผู้เฒ่ายำ ผู้เฒ่ายำอยู่นู่น quest ม่วงนี่สำคัญไหมคะ
สำคัญมากครับ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวทำ quest ม่วงก่อน เส้นทางของเบสมาสเตอร์ตอนที่หนึ่ง ไปหาฮงมุงในหน้ากากที่บ่อน้ำร้าง
혹시 네가 네가 바 로 소문의 그릇이로구나.
สวัสดีค่ะ
그 아마 좋다.
ท่องวาลี ท่องวาลีนี่เป็นไงเหรอ
내 임.
ท่องวาลีก็ที่เดินบนน้ำไง
ลอง test ซิท่องวารีคือการเดินบนน้ำจริงเหรอ ว้า
ก็ชิปไง
ว ไม่วิ่งเฉยๆมันก็วิ่งผ่านไปแล้ว <laughs> เย
ใช่ไหม ไม่ถ้าเธอไม่กดชิปมันก็จะว่ายน้ำแบบธรรมดา
้ อ๋อ เออ ใช่ เมื่อกี้เรากดชิปเนี่ยว่ะ โห โคตรเท่อะ เดินบนน้ำ
บอกแล้วสิ่งม่วงต้องทำ
<laughs> อ๊ะ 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 มีงูอยู่ อ้าว ไม่ใช่
ฮะพี่งูด้วยเหรอ
นี่ ดูตรงนี้ดิ โคตรน่ากลัวเลย
ไปเป็นเชื่อเธอหรอกเรารู้
นี่ นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ไหนวะ
มองน้ำ มองน้ำดีๆนะ เห็นปลาไหม แล้วแบบมองไกลๆมันดูเหมือนงูอะ <laughs> มันจะเป็นเส้นๆหยิบหยับหยิบหยับ
ปลา
อย่าดูใกล้ดิ มองไกลๆ มายืนที่เรานี่
ปลาคาร์ฟ
มายืนที่เรา แล้วมองไปเห็นปะ เหมือนงูเลย เควเขาบอกว่า เก็บดีหมีจากหมีป่า ดีหมีหรือตีหมี งง
ดีดีดีหมีก็ไปฆ่าหมีอ่ะฆ่าหมี
โห ธรรมชาติ อืม สุดยอด เจ้าหมีป่า ฮัลโหล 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 นี่แน่ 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 ฮัลโหล อุ้ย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 มันตีเจ็บเหมือนกันนั่นเนี่ย อ้าว โอ้ จะหลบ โอ้ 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 กว่าจะได้ ฉันเกือบตายเนี่ยเจ้าหมี ระหว่างเนี้ยเธอเดินไปซื้อบัตรทรูเลยก็ได้นะ จะได้สวยเป็นเพื่อนเรา <laughs>
เออกวงขี้เกียจเดี๋ยวเขาไปก็ได้
โอ้ย ไม่อยากสวยเป็นเพื่อนเราหรอ
ไม่ไม่แขวนก็เป้ดิ
ไม่ไปหรอก
เจ้าอะไรวะ
ว้าฮ่าฮ่า
สรุปยังไงแห่ไปไหน
ไม่เป๊หรอก รอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ทะเลสาบกบเหรอ ไม่เคยมาที่นี่เลย เย้โห เลเวลขึ้นแบบไวมาก บทที่สิบหก แปดเทพ ไปยังถ้ำแห่งการฝึกฝนและหาคนนำทาง
อะไรเทพเทพนะ
อ้าว เทพ แปดเทพ
นี่เห็นแล้วยัง
ไหน เห็นแล้ว เทพครับ นำทางให้ผมหน่อยครับ
เราจะไปรู้ไหมล่ะ
คุณเป็นเทพหรือเปล่าครับ
เป็นนางฟ้าที่สวยค่ะ
อุ้ย อุ้ย ตอนวิ่งเราเพิ่งสังเกตว่ามันเห็น เห็น นั่นเลยค่ะ
เห็นหมีหนูไหม
<laughs>
โอ้โห
ชุดเซ็กซี่ไหมล่ะคะ
ขาโบะขาโบะ
ขาโบะขาโบะขาโบะนี่คืออะไรขาใช่ไหม
ใช่ใช่ขาขาขา
ขาเนอะขาเนอะขาโบะขาโบะ
ผิวขาวไงผิวขาวสวยใสสไลเดอร์
<laughs> แน่นอนแน่นอน ได้ชุดแถมผิวบอกเลย <laughs> สวัสดีค่ะ
เธอมาอาบน้ำตกด้วยกันไหม
เดี๋ยวไปหานะ เราหาคนนำทางก่อน ไปเลยค่ะ
ได้
ตามผมคมไป ผมคม <laughs> ผมคม อ่านชื่อผิด อ๋อเฮ้ย ล้มอีกแล้ว โอ้โห ถีบฉันทำไม หืม แกทำร้ายฉันทำไมฮะ แกจะถีบฉันทำไมฮะ ไปฮะ โอ้ โอ้โห โดนตีตูด นี่แน่ นี่แน่ เอาฟันไม่โดน วุดวุด ไอหุ่นกระป๋อง ไอหุ่นกระป๋อง นี่แน่ ไอหุ่นกระป๋อง เออ ทำไมเขารู้สึกว่าเขาฟันแบบไม่ค่อยแรงเลยอะ มันต้องอัปเกรดเลยเหรอดาบ
อืม ใช่เธอกากแก
<laughs> กับเลเวลด้วยใช่ไหม
อีกสองเวลเธอก็ใช้ดาบได้แล้ว
เอ้ย ทำไมเขาไปสุดทางของถ้ำไม่เจออ่ะ เขาจะถ้ำนี้ไม่ได้
ออกไม่ได้อะไรงง
ถ้ำนี้มันไม่มีทางออกอะ มันขังเราอยู่ในนี้อะเนอะ
อ้าว
<laughs> อ๋อ ออกได้แหละ อีอี
เอา
เพราะลงข้างล่างไง มันหารูตรงนี้ไม่เจอ อุ๊
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เป็นเนื้อเรื่อง เป็นเนื้อเรื่อง กำลังออกจากถ้ำมา เดินมาอย่างเปรียวๆสวยๆคนเดียว มองซ้ายมองขวา เอ๊ะ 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 อะไรนะ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ ทำถล่ม เออ โอ้ ล่วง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  อ้า
อะไรของเขา
ตาบอลไปไหน ตาบอล หาตาบอลไม่เจอ เขาบอกว่าให้ตามตาบอลไป แต่พี่ขวัญหาตาบอลไม่เจอ What ตาบอลอยู่ไหนอ่ะ หรือว่าตรงนี้
ตอนแรกมันน่าจะนำอยู่แล้วเธอหลงกับมันแน่เลย
โอ๊ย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  ใช่ เขาเป็นคนที่หลงทางตลอดเวเลยอะ ตาบอลตาบอลไม่พาหนูกลับไปเหรอตาบอล
เออ
ตรงนี้หรือเปล่า เออ ตรงนี้แหละ มาครับ โอ้ วาร์ปได้ขนาดนี้เหรอ หืม กระโดดมาไกลมาก
<laughs>
ตาบอล เจอตาบอลแล้ว ไม่ใช่ตาบอลแล้วแหละ ต้องบอกว่าน้องบอล <chuckles>
ตัวเล็กใช่ไหม
น้องบอล ใช่ น้องบอลไป
วันอาผู้หญิงนี่ใช่ไหม
บอลยัง นี่ชื่อบอลยัง
อ่าเหรอ
ใช่ พุ่งต่อไปค่ะ อู้ อู้หู ท่าพุ่งของเขานี่แบบสุดยอดไปเลย จัดว่าเด็ด อื้อหือ โอ้โห อา สวัสดีจ้ะน้องบอล ไปต่อใช่ไหมจ๊ะน้องบอล ไปเลยจ้า โอ้โห
ไปเลยจ้า
เราชอบท่าพุ่งมันจังเลยอะเธอ
ทำไมล่ะ
สุดยอดที่สุดแล้ว อืมสุดยอดมากๆเลยอะ
อืม เอ้ยจ้าจ๋า
โอ้โห สุดยอด น้องบอล
น้องเบลล่ะ
น้องบอลน่ารัก เย้ ในที่สุดเราก็ผ่านเลเวลนะคะ แล้วก็ level up ด้วย
อื้อหือ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ สำหรับเกม Blade and Soul ก็โห สนุกไหม ถ้าเกิดน้องๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พี่ขวัญด้วยนะคะ แล้วก็พี่พีด้วยนะ
อุ๊บอสเกิด
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ขวัญกับพี่พีขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมไปเปย์ทูนะ
ไปตีบอสแป๊บ
<chuckles>